เห็นบอกว่าวันนี้เนี่ยมีซิงเกิลใหม่มาฝากด้วยกำลังทำอัลบั้มอยู่
อื ม ใช่ใช่ใช่
ครับผม
ตอนนี้ปล่อยเพลงใหม่ออกมาแล้วชื่อเพลงว่าอะไรนะ
อะไรนะไม่ได้ยินชื่ออะไรเนี่ยครับ นางฟ้าก็เป็นเพลงที่เกี่ยวกับเห็ดชนิดหนึ่งนะครับ
นางฟ้า อ๋อใช่ครับผมแล้วเพลงออกมาต่อไปก็ชื่อว่าเพลงหลินจือนะฮะ
ไม่ใช่ครับ
ว้ายไม่ใช่แล้วดีไม่หลินปิงเพลงนางฟ้านะฮะ
ครับ
คนไหนที่จะเหมาะเป็นนางฟ้าได้บ้างเนี่ย
เอาเป็นว่าผู้หญิงที่ฟังทุกคนเลยดีกว่า
โอ้โห
โอ้โห เดี๋ยวขอจำไปใช้มั่ง
แหมหวานใช้ได้ทีเดียว
ครับผม
ลองแบบฮุกสักนิดหนึ่งไหมฮะ
อืม
ฮุก
เดี๋ยวหาเป้าหมายก่อนนะ
ตบมือหน่อยสิไม่มีพลังเลยอะเท่านี้เองจะร้องได้ไงขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยแล้ว
เนี่ยหาเป้าหมายก่อน อ่า อ่ะ เย้ขอบคุณครับ อ่ะร้องเลยแล้วกันนะ
ร้องได้ช่วยร้อง
ทำไมน่ารักขนาดนั้น เธอหลุดจากฝันมาหรือไง นี่แหละที่หามานานประมาณอย่างนี้และโดนใจไม่คิดว่าจะมาจะเท่านี้เพิ่งหล่นจากฟ้าหรือไงนะ หล่นใส่ใจฉัน
เละเลยพอมีอีทำนองขึ้นมาขอโทษด้วยต่อซื้อโตจีซะ
ครับ บอกว่าหล่นใส่ใจฉันเข้าพอดีครับผม
อ๋อครับ
ประมาณนี้ประมาณนี้นั่นคือเพลงนางฟ้าครับ
พี่โป้งนี่อยู่วงเดียวกับดิวไม่ได้เนี่ย
ไม่ได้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 
ครับ ขนาดขึ้นมาแค่2โน้ต ล่มเลย
ล้มเลยครับ
อันไหนไหนอ๋อโอเคโอเคนะฮะวันนี้จะร้องสดจริงๆนะฮะขอเสียงปรบมือให้กับดิวหน่อย
โอเคครับโอเคครับ ครับผมได้ได้ได้ เอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะครับโอ้โห อันนี้นี่ปล่อยมาสักอาทิตย์หนึ่งยัง
ประมาณครับประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วครับ
ประมาณนั้นแล้วนะฮะก็ติดตามฟังได้ที่ 9.4 EFM นะฮะเดี๋ยวเปิดให้นะครับผมครับผมทุกคลื่นเลยนะครับ
ครับผมได้ได้ได้
เอาละครับตอนนี้ น้องดิว
เล่นเกม
มีคำถามมาถามบ้างไหมเพราะว่าวันนี้เรามีของที่ระตื้นนะครับ
อืม
ระลึกครับ
ระลึกระลึกครับ
ระลึกนะครับหรือจะระทึกก็ได้นะครับมามอบให้กับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะที่อยู่ที่ยามาฮ่าสเตเดียมนะครับ
อ่า
ครับ
เป็นลายเซ็นของดิวเดอะสตาร์ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
อยากถามว่านะครับ เกี่ยวกับดิวนะครับ
ครับผม
น้องชายเพื่อนพ่อนะครับที่รู้จักกับแม่ข้างบ้านนะครับของดิวเดอะสตาร์ซึ่งแม่เนี่ยเขามีลูกผู้หญิงและผู้หญิงคนนั้นเนี่ยใส่ชุดสีแดงอยากถามว่าเมื่อเช้าดิวกินข้าวกับอะไรครับ
อืม อ๋อ ครับ ว่าแล้ว
ซุปผิดซุปผิดโจ๊กผิดโจ๊กผิด
โจ๊ก
โจ๊กผิดกินข้าวกับอะไรครับ บะหมี่โอ้โหมาม่า
อะไรนะอะไรนะ
กินกับ
กินกับ
เอา
ยังไม่ถูกอะไรพี่ กินข้าวกับแม่
กินข้าวกับแม่ผม อ่า
เฉลยดีกว่า
ผมกินคนเดียวอันนี้ผมว่าทุกคนก็ต้องกินแบบนี้นะ กินข้าวกับช้อนครับ
กินข้าวกับช้อนแล้วซ่อม
เออ
ใครจะจกกิน
ใช่
อ่ะโอเคงั้นเอาคำถามจริงๆบ้างดีกว่านะครับเดี๋ยวมีของที่ระลึกนะฮะจากน้องดิวนะครับ
ครับผม ครับ
วันนี้ว่ากันในส่วนของเครื่องยนต์บ้างดีกว่านะครับคุณผู้ชมนะครับ
อืม อืม
อ้าวเฮ้ยหายไปไหนเนี่ย <laughs> ที่เข้ามาชมงานของเรานะครับ
ครับ
ก็อยากจะถามว่านะครับอยากจะถามว่านี่กระบอกสูบไดอะซิล รู้จักกันไหมครับกระบอกสูบไดอะซิล
อืม
นะครับมีสโลแกนว่าอะไรใครตอบได้ยกมือครับ โอ้ยคุณโดตอบได้งงแจกกันเองเนี่ยนะ
เขาฝั่งนู้นครับฝั่งนู้น
ตอบได้เหรอ
ครับผม
โอ้โหเก่งมากกระบอกสูบไดอะซิลมีสโลแกนว่า ทนแกร่งประหยัดกว่าเป็นคำตอบที่ ถูกต้องแล้วครับโอ้โห
เย้
ได้รับลูกบอลด้วยครับ
เอาไปให้เลยนะครับเอาไปให้เลยนะครับนี่
ให้เลยให้เลยน้องดิวให้เลย
อ๋อเก่งมากครับผม
ไม่ใช่ลูกบอลธรรมดานะครับ
โอ้โหน่ารักมากนะครับนี่ได้ไปเลยนะครับขอบคุณ
เย้ครับ
เดี๋ยวมีอีก
มาก
มีอีกมีอีกมีอีก
มีอีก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 
ครับคำถามต่อไปครับ
งั้น ครับผม
ครับ
ยากมากครับ
ครับผม
ถามว่า
ขอถามว่าวันนี้คอนเซปต์ของบูธยามาฮ่าคืออะไร
อ่า
ของบูธยามาฮ่าคืออะไร
เอางี้เอาเดี๋ยวดูไม่ทันว่าใครยกก่อนเอา
หนึ่งสอง
มือจับติ่งหูไว้ก่อน
เอามือจับหูจิบหู
ใช่ครับติ่งหูเพื่อนนะครับติ่งหูเพื่อนนะฮะ
เดี๋ยวหลุดต้มหูเพชรมาด้วย
อ่ะหนึ่งสองสาม
เสื้อฟ้า ยามาฮ่าสเตเดียม
อ่า
ถูกต้องครับ
ถูกต้องครับ
ให้ไปเลยให้ไปเลย
อ๋อให้ยังไงดีล่ะเนี่ย
เอาละครับขอโทษด้วยโยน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 ขอโทษนะครับนี
ขอบ่คุณครับ
นะครับ ครับผมเอาละครับงั้นถามถึงเลยนะครับว่า ลอสซี่นะฮะรอสซี่นะครับที่ชนะโมโต้ GP นะฮะอันดับหนึ่งเลยรถของเขาติดหมายเลขเบอร์อะไรครับ46โอ้โหเก่งแล้วน้องคนนั้นได้อีกแล้วนะครับน้องใส่แว่นนะครับ
เยอะเลยเยอะเลย
เอาละครับและรอบนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับเดี๋ยวรับของที่ระลึกต่อจากน้องดิวแล้วก็ถ่ายรูปกันได้ต่อเลยนะครับวันนี้ก็ให้ดิวฝากนิดนึงฮะ
ครับผม ครับผมยังไงก็ฝากผลงานอัลบั้มของผมไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมกำลังจะมีอัลบั้มใหม่แล้วก็จะวางแผงวันที่ 23 เมษายนนี้ครับผัมชื่ออัลบั้มว่าเพลงรักจากดวงดาวครับผม
คร บ เพลงรักจากดวงดาวยังไงอย่าลืมติดตามด้วย
ใช่ครับแล้วก็ คืนนี้อย่าลืมนะติดตามชม The Star 6 ด้วยนะฮะนี่กำลังจะประกาศผลกันแล้วนะครับผมนะ
ใช่
แล้วก็อยากจะฝากผลงานของพวกเรา The Star ทุกๆคนเลยด้วยครับ
ใช่นะครับโอเคนะครับวันนี้ขอเสียงปรบมือให้กับดิวเดอะสตาร์ด้วยคร
ครับ
ขอับคุณคร
บ เอาละครับเดี๋ยวมีแจกน้องจะแจกของที่ระลึกต่อนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับตอนประมาณทุ่ม
ับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ทุ่มครึ่ง
ครึ่งนะฮะ Season 5 จะมาพบกับเรานะฮะที่ยามาฮ่าสเตเดียมแห่งนี้นะฮะทุ่มครึ่งนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ใช่ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ